กราบสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิ Channel อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของงานศพหลวงปู่ยาปู่ทงนั่นแหละพี่น้องก็คืออันคนก็สิมาหลายแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศคือว่าคนมามุมาทานทางยาปู่ยา ยาคูยาซาเด็กบ้านเออโอเคนี่จะเป็นรถรถเด็กน้อยบ้านเฮามาจอดนี่ก็เป็นรถอันยาคูทางเฮือนบ่าวโบบ่าวโอลิเองจะบริการทั้งเป็นทางห้องน้ำแล้วก็วางจอดรถเด็กน้อยพี่น้อง
ตะกี้ได้เพิ่นบ้านนาทรายคำที่เดือนเพิ่นก็มาอุปโมทนามากินมาทานมีเงินสองแสนกีบสาธุอนุโมทนานำเด้อขอได้ทำความมุ่งมั่นปรารถนาปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนปองเจ้าเด้อ
กินนะที่
ที่ว่าเงินหรือทองให้ลั่งน้องของเจ้าปรารถนาเอาเข่าเงินทานมาทองปรารถนาเงินทองเงินสิ่งของและพูดได้ให้ไหลเข้านั่งโฮมเด้อเป็นโตบาที่ก็จะให้
ผู้ใดเอามาทานนะ ผู้สาวเพิ่นจะ ติดหลอกไม้ ไปได้ ได้ได้เท่าใดแล้ว
อยู่ได้เป็นแสนละ
ได้แล้วอย่าเสียไปทางนั่งกินนั่งทาน
ได้ใช่เพิ่นก่อน
สำราญ
นี่พี่น้องเงินจะเป็นเงินติดดอกไม้ห้าร้อยก็มีบ่คนไหนนะ
มี
โปรดญาติพี่น้อง
ผู้ห้าพันก็มีสิบพัน
เออแล้วแต่ศรัทธาบ่
ว่าหรือว่าภายในบ้านเราเองไม่แต่ทั้งที่โนเมืองอุทุมพร
โอเค
สิ่งใดก็ตามเนาะ
เฮ้ยช่าง
โปรโมทนามากินมาทานสาธุขอให้ได้ทำความ
นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยทุกข์กายสบายใจ
ก็เพิ่นท่านของนั่นของนี่มาจากบ้านไหนนังโรงทานบ้านนาทรายพี่น้อง <laughs> พระเจ้าว่าเป็นผู้จัดนี่โอ้ลุงล้านประจำอยู่ห้าหนูแล้วเนาะ <laughs> บ่เป็นยังแม่บ่เป็นยังขอบใจขอบใจป้าป้าจัน
ไป
ป้าจันมีลูกละ
ไปตัวไหน
นี่
โอ้สุดลายวะ
เพิ่นเพิ่นมาทานบ้านนาทรายเนาะบ้านนาทรายไผเป็นแกนนำนะหรือว่า <laughs> ป้าจันพี่น้องเป็นแกนนำเลยคอยกินได้บ่นี่คอยบ่แม่นเด็กน้อยนี่เออ <laughs> นี่นะครับผู้ชมนี่จะเป็นโรงทานทางบ้านนาทรายน้ำโคกวะเออผู้สาวกับผู้งามตัวนี่เอ้ยกับน้องได้นี่นะมันปะ
มึงงานพี่ชอบไหมถ้วยบ่มีนี่
ฮะ
ถ้วยบ่มีนะพี่ชอบแน่
ผู้สาวงามติเห็นปะเจ้าเฮ็ดหยังนี่เนี่ย
กินของฟรีของฟรี
โอ้ย นี่เฮ็ด จิ้มน้ำชำรานมาแจกโรงทานบ่นี่
โดยโรงงานน้ำดื่มเกษณาศาสตร์
อันนาซายนี่บ่โอ้มาจากนาซายคือกันพี่น้องไปอุดหนุนเพิ่นได้ทางแวต้นเพิ่งอิ่มน้ำสำราญเลยใส่โรงทานบ้านเฮาน่ะเบิดแล้วบ่
ใกล้แล้วยังแต่น้ำ
มา
พัดนี่เบิดแล้วยังแต่น้ำ
เออพัดมีเบิดก็เบิดนะโอ้เพิ่นโมเพิ่นทานหลายพี่น้อง
ไหลแน่
และนี่ไปเป็นอีกทางนึงเฮ็ดโรงทานบ่ได้จะมาแต่บ้านใด
เออเพิ่นอยากสัมภาษณ์
โอ้บ้านถือว่านาซายนี่เบิดแถวเลยเนาะพี่น้องมีแต่ผู้สาวบ้านนาซายทั้งนั้นแหละหืม
เอามาตามนี่เปล่า
บ่ได้ค่อยบ่กินได้
เดี๋ยวว่าถามว่าเอาบ่ผู้ตำว่า
ไว้ ไว้ไว้ไว้หมู่กินไว้อิ่มแล้วแล้วเลยบ่
ย่านว่าอยากได้ผู้ตำ <laughs> เมื่อเมื่อเมียนตำ
บ่ได้
<laughs> ให้กินอยู่เฮือน <laughs>
จะมายังบ่เท่านี่ฮะ
ก็หน่อยมางานเด็กเนาะ
มางานโอโมมาทานเนาะ
อย่าอัดภาพได้
ไผสิอัดภาพค่อยค่อยบ่ค่อยบ่ได้บ่ได้อัดภาพเดี๋ยวนี้เออโอเคพี่น้องกับมีโรงทานบรรณทรายบรรนูนสองสามโรงทานคือว่าเต็นอันนี้คือเพิ่นมาใส่โรงทานโดยเฉพาะกินอิ่มน้ำสำราญ
กินน้ำสำราญ
น้ำมัน
สบายสบายใจ
จะดอกลงในเพียงนะพี่มาดิ
ไปให้แม่ครัว
มันจางนะเอาลงหลายเลยบรรยากาศโรงทานสาวน้ำยังบ่ลงมาพี่น้องลุงบงทำพัดเนี่ยเวลากินฟรีป่ะมันนี่
โดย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 
โอ้
เออของฟรีมักตลอด
ไอ้อยากให้มาอยู่
นอนรับหันใจยังฟรีฟรีอยู่นะ
<laughs> พี่ของพี่มากตลอดโอ้ยเอาปงเฮ้ย
ไอ้ชุกเจ้ากินของฟรีป่ะผู้สาวบ้านไหนเนี่ยสบายดีนะตี้
สบายดี
จะเป็นยูทูบเบอร์ป่ะ
แม่น
ฝากช่องหน่อยดิ
ฮะขอจังหวะ
ช่องเจ้านะ
โดยนี่แม่นสาวดวงเริ่มไหนก่อนว่าหนึ่งก็
<laughs> โอ้ยลงมาช่องเจ้าของนี่
แต่ตัวมาถึง
บ้านไหนบ้านนาซายบ่ไหมบ้านเจ้า
บรรณาซายคือกันเนาะมานำกัน
โอ้เดี๋ยว
ห้าโลเนาะเอา ขอนิ
<laughs> เด้อเด้อ
สาวดวงเนาะ
มนต์เด้อสามเณรทุกอาทุกองค์ครูบาอาจารย์ขึ้นมา
ดวงใจสาวลาวเด้อ
เรื่องใจสาวลาวคนที่ตามได้เท่าไหร่
ทั้งศาลาโรงงานขึ้นละ เออย่านว่าผู้ใด
ได้จากคนที่ตามพอเลยเพื่อน
นี่เป็นสมองยุคน้อยนี่แหละขอมนต์ทางอากาศนะ
คนติดตามได้พันกว่าเนาะหากเริ่มเฮ็ด
เออวันยามเออการพัฒอาหารเที่ยงแล้วก็ขอ
เออโอเคมากดบ้างเนี่ย กดบ้างเนี่ย
เดี๋ยวไปหนึ่งเด้อ
รัตนานิมนต์
การเป็นผู้สาวจ้างเขาก็บอกให้ฝากช่องนี่
เออครูบาอาจารย์ทุกอาทุกองค์ร่วมด้วย พระสงฆ์สามเณรทุกรูป
<laughs>
เออขอรัตนานิมนต์
บอกแล้วเขาก็ได้สนับสนุนกันเด้เพิ่นเป็นเพิ่นงามเขาก็
ขอบใจเด้อ
บ่ชื่อคนชื่อช่องตัวเองเยอะ
เขินมันนะ
เออเราบ่สิ
ตื่นเต้นฮอต
นี่เนาะนี่ก็ช่องสาวดวงเองเนาะฝากติดตามหน่อยเด้อ
นี่สามารถติดตามได้เด้อท่านผู้ชม
ดวงใจชาวลาว
โดย
ถือว่าเรา อยู่บ้านนาทรายเลยบ้านนาทรายใหญ่ใช่น้อยน่ะ
อยู่บ้านนาไซน้อยเนาะ
โอโอเคโอเคโอเค
โดย
ฝากไปติดตามแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบาลี่สิขึ้น เด้อเด้อเจ้าเจ้า
เดี๋ยวไอ้อันช่องไอ้เท่าใดเดี๋ยวจะกลับไปติดตามให้
เอาอีกน้ำเย็น
ไปก่อย
มาผู้ติดตามหลายเนาะ
ลาได้ว่ายอดวิวบ่ขึ้น <laughs> ได้พ่อผู้สาวพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเดี๋ยวจะไปมาสัมภาษณ์อัน ผู้อยู่เบื้องหลังงานก่อน เจ้าผู้อยู่เบื้องหลังงานนี่ว่าจะ
เปิ้ลเปิ้ล
มานี่มานี่
เออ
เจ้าผู้อยู่เบื้องหลังงานนี่
อะไร
เจ้ากินยักถ้วยแล้วมันนี่ฮะว้าวความจริงล้วนนะบ่ต้องตัวข่อยดอก
ยังก็ยังไม่ได้กินจักเก็ตเลยกับพุทธนะบ่ได้ด้วย
เบิดจักจอกแล้วโอเลี้ยงฮะ
ก็เสื้อเหลืองนี่ละสีเพชรโพด พอเราหายมาแต่ปาดไม่
นี่เอาฉันเจ้าของงานเจ้าภาพงานเนาะ นี่ มาเลยแล้วกินหากระเบิดชามด้วยกินทั้งกล้องเลย
เออว่าบ่ได้กินจักดีวันนั้นนะ
ไม่กินจากนี้บริยังกล้องผมกัน
นึกว่า กินข้าวกล้องผม คนนี้ค่ะสุดยอดจริงๆ
เราใช้เฮาใช้มันทันกินนั่น
เออกินกล้องผม
เออพอเราดูที่เราติดตามแหงไงจะบอยนะ
เออขาลูกเนาะ
มาจะภาพตลอด
เออไอรอน กินด้วยจะมีดบ่นี่จ้า
เออมีดอกพริกนะตามมักพริก
เออ
เราเคยได้กินมาตามมักพริก
นี่พี่น้องเพิ่น
เออตามมักพริก
กินฟรีกินฟรีมันนี่กินเต็มที่
ตามมักพริกกับกระปุ้น
มันกว่าเนาะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
<laughs>
ใครเอาของมาขายบ่ได้ขายมานี่ นี่เนาะเออข้างตามมักพริกเงินเพิ่นแล้วตามมักพริกไทยก็
เป็นได้เบิ่งเบิ่งอิ่มบ่กี้อิ่มบ่ บ่อิ่มไปเอาไหมมานี่ กินอยู่หั่น
เพิ่นเรียกเต็มที่
ไป ย่างย่าง
ป้าผู้สาวบ้านเฮากระดีดกระดิ่งย่านก้อ ตามบังหู้พี่น้องเอ้ยทีมงานบรรณาชัย
ได้เลย
เอาเงินมาที่ไหน
อย่าเฮาให้อย่านะครู
เออ
อย่าอ้อยอ้อย
ขอบใจแล้วนะติ
ท่าน
ขอบใจแล้วนะติ
ใจแล้วเขาใจแล้ว
ขอบใจอีกนี่นะขอบใจผ่านกล้องนะขอบใจเด้อเออคือบ่ชวนอีหนูนิดแน่นะใช่
นี่
เออมันได้เลยเอาให้น้องหน่อยไหม
มันบ่อยากเอา
เสียพ่อมันนะ
มันเงียบสั่งพ่อมันบ่จักเห็นมันมาแล้ว
เมื่อกี้คือบ่เอาแนมน้องเด้อ
น่ะพ่อมึงก็
ผู้ใดพ่อแล้วนะได้กินแล้วบ่
ไปกินเลยไหม
<laughs>
บอกอะไรไหม
จะให้ละ
บ่ห้าห้าบอกกินน้อยบอกกินน้อยจะไปใส่
แซ่บเมื่อกี้เว้าแล้วนะไอ้บ่ได้จับนะเว้าว่าแซ่บก็ได้แซ่บบ่เว้าแล้วนะแซ่บมาสิฉันเพิ่นบ่ให้กินได้ไอ้บ่ได้ให้ได้เอาบ่ดังสิเออเด้อมาจากบ้านใดนี่นะบ่ล่ะฮะบ้านนู้นมาจากบ้านนู้นลูกหลานอ้าวนี่แหละเนาะมันอาบ่จื้อแท้โตแซ่บบ่ไอ้นางแซ่บบ่
บ้านพี่น้อง
มักบ่เบาหัวลายน่ะหรือจะมักแล้ว
บ่มัก
บ่มักโอ้ยบ่มักเบาหัวลายลูกกันลุงนานี่
เอาไว้ให้นางบ่พอได้เนาะ
อาหารบ่เอาคือกันได้
แม่ลานเพิ่นนะ
<laughs> สบายดีนะติอ่านี่
สบายดี
กินของพี่ว่าจักจอกแล้ว
กำลังมานะ
ฮะ
กำลังมาไปเฮียนพอจะขึ้นน้ำบงมือแรง
เพียนนะใช่
เฮือนเอ่ยออกเออเฮือนเอ่ยปะเม
เจ้าน่ะเพียนพร
จะมากินของจากเครื่องกิน
แจ้งวะ นี่ท่านผู้ชมนี่จะเป็นงานเอ้าเบาลีว่าไปว่าไปทุกนั่นแหละล่ะทุก อี พี ว่าแต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ดนี่
มือแรกมันบ่งเลย
เป็นมื้อสุดท้ายของนั้นแต่ถ้าเชิญชวนตอนนี้ก็น่าจะมาบ่ได้เนาะก็เอาบุญน้ำกันพี่น้องเลยเบาลีก็บ่ได้เฮ็ดโรงทานแต่ว่า
เมื่อบาทเนาะ
เออ
หลายบาทนะ
ได้ว่าจอดรถจอดล่างห้องน้ำห้องในก็สามารถไป
เขาเฮือนเท่าไหร่เนี่ย
เข้าเฮือนเฮาได้ตัวหน้าวัดเลยเด้
พอติดหน้าบัตรเลยเนี่ย
นี่นะนี่จะเป็นผู้สาวท่านนักครูประจังนี่ ค่อยที่ไปคอกินกับปุ้นกินบ่ค่อยดี
เออไปเอา
เออมามาตามมา
อยู่ที่ล่างอยู่ทางไหน
จากเมื่อแล้วบ่จาก เมื่อแล้วบ่กับปุ้นนะ ฮะเมื่อแล้ว
เมื่อแล้วมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นแจกหลายอยู่แล้วเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง
เดยเดยเดย เอาว่าดำมาหุ่ง
ไป
เอาดูนะ
ไป มองได้ มองได้ตำหู
นี่นี่นี่มาเอาน้ำผู้ชาย
ไปผู้สาวก็หลายแล้วพี่น้องเอ้ย
พาก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาแต่แต่พูด
ฮะ
เอามาแต่
ลายคิ้วเนาะ คิ้วก็ว่างเนาะ
ที่เพื่อนกระจอกน้ำนั้น
บ้า อาจจะว่านั่นนะ
เพิ่นตำบักหุ่งแจกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่น เพิ่นยิงอีกจ้ะ
ก็บ่จักละแม่ก็ตื่นจนสิทิ่มหัวจอกน้ำ
จนที่ฮดกัน
อืม
จนที่ฮดกันพี่น้องเอ้ย
คนที่รถกันนะนะ
คนหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเอาบุญเนี่ย
โอ้ตัวเนาะคนงามพระ
อืม ตาโอดีเพิ่นสิเอาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยอยากกินอิหยังกะกินได้เบิดพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นมา มาแจกให้กินคะแนนอยาก
พวกนี้เอาจนมันจะแกล้งแม่วะ ให้มันได้จักสิบจาน เอาน้ำกันกันเพื่อเรือกัน
กินอะไรเจ็บท้องเลยกินอะไร
อืม
โอ้ยมันก็บอกกินลายละลูกเอ้ยกินน้อยๆ
<laughs>
ของดีมีน้อยเจ้าบ่จักบ่
นั่นนั่นเด้อห้องน้ำนะเขาบริการได้ล่ะ
ที่แท้มักหุ้งบ้านเฮาอึดยากเพียงมันตำบ่แซ่บคือเพิ่นนะ
มาแต่ผู้สาวงามๆพี่น้องเอ้ยมาตำบักหุ่งกันเลย
ตำหัวหมายก็ว่าตำหัวที่
<laughs> เห็นว่าตำตัวติดตัวแดนติเออพี่น้องเอ้ย เจ้าฮอนคิ้วจะได้เลยติจะได้ยังบ่ทันฮอด
เฮ้ย ยัง เดี๋ยวถ้า
คิ้วยาวติ
เอาโบราณก็ได้นะ เฮ้ยเอาไว้
ฮะ
ถ้าเลย ถ้า ถ้านะเบิ้ล เด็กอยู่ มีกระปุก
บ่อยาก
เอานี่เนาะ
อืม เอาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แต่คนกำลังมาหลาย พวกผู้ใหญ่เพิ่นก็นั่งอยู่ในเต็นท์พี่น้องเอ้ยเพิ่น ทำสิกินได้เนาะ
นั่น หมูข้าวเอาเนาะ
หืม
หมูข้าวเอาเนาะ
อืม
เอานี่ไหม
คิวมันยังยาวอยู่
บ่จากนี้ อิ่มยำทำร้านอยู่บ่
<laughs> อิ่มมันแล้วเหรอวะ สาวนิดเดี๋ยวเพิ่นมาเอาเพียง อิ่มแน่มาเอาของกินค่ะ
เจน้องนะ เจน้องนะ
ลืมแล่เพียงข้องเขาชีแตกแล้ว
เจน้องนะ
เออร้านมาเอาแนวกินพี่น้องเอ้ย ขอป้ามักทั่วน้ำลุงนะบวงเอ้ย
อยู่ไปเอาบ่
ขอป้ามักทั่วน้ำลุงไหน
เออไปเอาอยู่
ทางก็อยากเปื่อนแน่พี่น้องเอ้ยฝนตก ฝนตก เลย
ต้องไปจับบัตรคิวแล้วบัดนี้
เพิ่นหลอกแล้วจะบ่หันมาหุงกันล่ะ
เอาประเภทอะไรก็ได้ ข่าวด้วยเจ้า ข่าวไปทอดกิน
อืม พอสิทาอ่ะ
เออ
จะไปเอามาคู่น้ำดวงไหนหมกโดนก็ไป
ดูอย่าดูนะ
อยู่เพื่อนลูกเขามาเอาไปเอาเอามาคู่ขาข่อยมาเอาของกิน
อ้าว โอเคจ้ะเนาะจบคลิปจ้ะก่อยถ่ายเฮิงเติบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวบัตรแฮก็จะสิทายเด้อ
เออเจ้าขอบคุณ
หาไทยเอาข่อยว่าก็คือน้ำวงมือแรกเลยเด้อ
เออ เอาเอาเจ้าขอบคุณเพิ่น
เออเดี๋ยวก็จะบอกพูดเอาสิโอเคเด้อ
เออขอบคุณเพิ่นที่อะไรมัน
เออเดี๋ยวก็จะบอกก็โอเคพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนเพิ่นมา มาอีหยังนะ
มาเฮ็ดโรงทานในหมู่บ้านสมสะอาด
มาเฮ็ดโรงทานในหมู่บ้านผมสะอาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีจิตใจเมตตาแล้วก็ดีหลายพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ให้ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องบ่ทุกทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้อง สวัสดี